สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องของลายมือนะมาคุยกันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจก็คือ มีคนถามนะครับว่าลายมือแบบเนี้ยจะมีเงินเก็บไหม ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องพิจารณาภาพรวมทั้งหมดนะครับ คือก่อนที่เราจะตอบคำถามได้เนี่ยเราต้องดูทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเส้นพื้นฐานครับ คือเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ เส้นวาสนา รวมไปถึงเส้นเสริมนะครับ อย่างเช่นเส้นอาทิตย์ เส้นพุธ หรือว่าเส้นกามอารมณ์ ซึ่งมันสัมพันธ์ด้วยเนาะสำหรับในมือของคนที่มี สำหรับในมือนี้นะครับก็คือลักษณะของมือนะที่ถอดแบบออกมาจากมือจริงนะครับ แล้วเราจะมาอธิบายให้ดูกันนะว่ามันเป็นอย่างไรอันนี้นะครับก็คือทั้งหมดนะ เส้นทั้งหมดในมือที่เกิดขึ้นก็จะมีลักษณะประมาณนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราจะอ่านกันทีละเส้นนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจนะ อันดับแรกเรามาดูที่เส้นชีวิตก่อนนะครับ เส้นชีวิตเป็นอย่างไรบ้างในมือนี้โอเค สำหรับเส้นชีวิตนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้นชีวิตตอนต้นเนี่ยนะครับ จะมีเกาะเกิดขึ้นนะ หนึ่งจุด สองจุด ซึ่ง สามจุด อ่า ซึ่งแต่ละจุดนะครับ ก็จะหมายถึงช่วงชีวิตที่มีปัญหาหรือว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยมีความยากลำบาก มีปัญหาเข้ามาส่งผลให้มันไม่มีความสุขความสบายในการใช้ชีวิตนะครับ อ่า อันนี้ก็คือสิ่งที่เห็นนะ ซึ่งถ้ามองเป็นภาพรวมนะครับ ก็จะมองได้ว่าเส้นชีวิตของมือนี้นะ แม้ว่าจะมีความคมชัด แต่ก็จะมีเกาะเกิดขึ้นอยู่เยอะ แสดงถึงชีวิตที่จะต้องมีความลำบาก หรือว่ามีปัญหาเข้ามาอยู่บ่อยๆ นอกจากนี้เองนะครับ จะเห็นครับว่าเส้นชีวิตตรงนี้นะ เขาแตกออกมาเป็นสองขาแบบนี้นะ ใครที่มีเส้นชีวิตในลักษณะนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าชีวิตจะมีการเจริญเติบโต การพัฒนาให้ดีขึ้นเนี่ย จะเป็นในลักษณะของเรื่อยๆนะครับ อาการของเรื่อยๆนะ ค่อยๆเก็บ ค่อยๆออม ค่อยๆโตไปทีละนิดละนิดละนิดนะครับ ไม่สามารถโตแบบรวดเร็วได้นะ อย่างเช่น ปีนี้เก็บเงินได้ สองแสน ปีหน้าเก็บเงินได้ สามแสน สี่แสน ห้าแสน ไป ไม่สามารถปีหน้ากระโดดไปเป็นสิบ เป็นล้านหนึ่งได้ จากหลักแสนขึ้นเป็นหลักล้านภายในข้ามปีเนี่ย มันเป็นไปไม่ได้ครับ ต้องค่อยๆเก็บ ค่อยๆสะสมนะ ในจุดนี้ อันนี้คือพื้นฐานที่เราได้จากเส้นชีวิตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูต่อไปก็คือเส้นสมอง เส้นสมองทำไมถึงต้องอ่านเส้นสมองก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าชีวิตของคนเราเนี่ยสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งสิ่งนะนอกจากสุขภาพร่างกายเนี่ยก็คือเรื่องของความคิดนะครับกระบวนการคิด แนวคิดต่างๆเนี่ยจะมีความสำคัญมากนะครับ ซึ่งในมือนี้นะก็ต้องบอกก่อนว่า เส้นสมองนะครับอยู่ห่างจากเส้นชีวิตมากนะครับตรงจุดนี้บอกถึงว่าเป็นคนที่นะครับเชื่อมั่นในตัวเอง แล้วยิ่งห่างมากๆในลักษณะนี้นะครับจะบอกถึงว่าเป็นคนดื้อนะครับดื้อมากเชื่อมั่นตัวเองมากจนดื้อใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยฟังนะครับ เป็นพื้นฐานนอกจากนี้เอง เส้นสมองนะครับที่มีลักษณะตรงยาวมาที่เนินอังคารสูงตรงนี้ บอกถึงคนที่มีความคิดนะครับ ที่คิดอะไรเนี่ยมักจะไม่คิดอะไรนานนะมักคิดจะคิดตัดสินใจอะไรก็มักจะทำเลยด้วยความรวดเร็วนะครับกิริยาอาการของความคิดที่มีความกระฉับกระเฉงว่องไวนะอยู่ในตัว แต่ว่านะครับด้วยตัวสมองเส้นสมองของเส้นนี้ก็ต้องบอกก่อนว่ามันไม่ได้สมบูรณ์นะมันมีเกาะเกิดขึ้นนะครับ เป็นระยะระยะอยู่เพราะฉะนั้น ถ้าพูดถึงว่าวิธีการคิดนะวิธีการคิดกระบวนการคิดของมือนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรก็ต้องบอกว่า แม้ว่าจะมีความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับเชื่อมั่นตัวเองแล้วก็เป็นคนที่คิดอะไรรวดเร็วนะว่องไวซึ่ง พื้นฐานของคนที่คิดอะไรรวดเร็วว่องไวเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่ละเอียดรอบคอบนะครับแม้ว่าเส้นสมองจะยาวก็ตามเหมือนจะคิดเยอะนะแต่ว่ามันจะขาดความละเอียดรอบคอบสุขุมไปนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะบอกถึงว่า เจ้าของมือเป็นคนที่มีความละเอียดรอบคอบน้อยนะคิดอะไรรวดเร็วลงมือทำว่องไว ถ้าเกิดเป็นการแข่งขันนะครับเรื่องความเร็วเนี่ยก็บอกว่ามันมันเป็นสิ่งที่ดี แต่ถ้าเกิดมองในภาพรวมระยะยาวแล้วก็บอกว่ามันมีโอกาสที่มีปัญหาตามมาได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะลองไปดูเส้นใจกัน เส้นใจนะครับอย่างที่บอกก็คือเส้นหลักเนาะเส้นชีวิตอ่าสมองจิตใจหรือหัวใจเนี่ย เส้นหัวใจทำไมถึงมีความสำคัญนะครับแน่นอนว่ามนุษย์ทุกคนเนาะ ต้องมีความรู้สึกนะครับ รักชอบเกลียดโลภหลงต่างๆถูกสุขทุกข์เสียใจเศร้าใจต่างๆเหล่านี้ครับก็คือเรื่องของจิตใจใช่ไหมครับ ทีนี้ในมือนี้นะ จะเห็นนะครับว่าเส้นใจเนี่ยจะมีลักษณะสั้นนะครับทำไมถึงว่าสั้นนะเพราะว่าเขามีเป็นช่วงครับช่วงนี้แล้วก็จะมีเส้นมาต่อมาต่อมาต่อนะครับจนเป็นเส้นใจที่ยาว คนที่มีเส้นใจสั้นนะจุดแรกเลยก็ต้องบอกว่าสภาวะความสมดุลหรือว่าความสามารถในการควบคุมจิตใจอารมณ์ตัวเองเนี่ย มันก็จะไม่เต็มร้อยละนะครับ เนื่องจากคุณภาพมันจากที่ควรจะเต็มนะ มันก็ขาดเป็นท่อนๆแบบนี้ แม้ว่านะครับจะไม่ได้ขาดช่วงนะ แต่ว่ามันก็มีจังหวะที่ขาดหายไปเนาะ ส่งผลให้สภาวะของจิตใจอ่ะ อาจจะมีเรื่องมากระทบกระเทือนได้ง่ายนะครับ แล้วก็ ในสภาวะของเส้นใจเองนะอ่า ก็จะมีเส้นที่ลากลงมานะครับ ในลักษณะนี้ก็เหมือนเป็นเส้นฝอยนะครับ ที่เกิดขึ้นห้อยลงมาข้างล่างตรงนี้ จะบอกถึงความเครียดความกังวลที่มีอยู่ในตัวนะครับได้ง่าย แล้วก็ตัวของเกาะนะครับที่เกิดขึ้นเนี่ย จะแสดงถึงความผิดหวัง ความทุกข์ใจหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นกับเจ้าของมือนะ ถ้ามองภาพรวมๆตรงนี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าเรื่องของจิตใจของเจ้าของมือนี้นะก็ไม่ได้สมบูรณ์นะครับ มักจะมีเรื่องมากระทบได้บ่อย แล้วก็ จะเป็นคนที่มัก คิดมากหรือว่าจมอยู่กับปัญหานานๆ ตรงนี้ก็บอกถึงสภาวะจิตใจนะที่ไม่เต็มร้อยละ ต่อไปนะครับเราจะไปดูเส้นวาสนานะ ซึ่งเส้นวาสนานะครับก็จะเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนเส้นอาทิตย์เนี่ยจะเป็นสีแดง แล้วก็เส้นพุธจะเป็นสีเขียว ทำไมนะครับต้องเอาสามเส้นนี้มาพูดคุยเกี่ยวข้องกันนะก็ต้องบอกก่อนว่าเส้นวาสนาเนี่ยเป็นปัจจัยหลักนะ เส้นที่สี่ที่เราจะดูนะครับ ก็คือ เป็นเรื่องของการดำเนินชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการเกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน การหาเงินเลี้ยงชีพนะครับ ซึ่งหลักๆเองนะเส้นวาสนาเราจะมองแค่ เรื่องของงานภาระหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบนะครับ กับเม็ดเงินหรือเงินที่ได้จากการทำงานนั่นเอง ส่วนตัวของเส้นอาทิตย์เนี่ยมันจะเป็นเหมือน โชคลาภของชีวิตอ่าทำไมถึงเป็นโชคลาภนะครับ โชคลาภก็คือโอกาสนะที่จะได้เกิดขึ้นกับตัวเรา มันไม่ได้เป็นตัวเราสร้างเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ มันต้องเป็นคนรอบข้างให้มาด้วย ส่วนเส้นพุธเนี่ยจะบอกถึงนะครับความสามารถนะเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารจัดการการเงิน ประมาณว่านะครับโอกาสทางการเงินจะดีไม่ดี สุขภาพจะดีไม่ดีเนี่ยส่วนหนึ่งก็เกี่ยวกับเส้นพุธด้วย รวมไปถึงเรื่องของ การเจรจาสื่อสารนะครับ ก็คือ เหมือนกับความฉลาดในการหาเงินด้วยส่วนหนึ่งนะครับ เรามาดูกัน สำหรับเส้นวาสนาในมือนี้นะก็ต้องบอกว่านะครับเส้นวาสนาเนี่ยเขาเกิดจากเส้นชีวิตด้วยนะตรงนี้นะครับ ก็บอกถึงว่าเป็นคนที่ต้องทำต้องสร้างนะในช่วงต้นของชีวิตก่อน สามสิบเนี่ย ก็บอกว่าเป็นคนที่ต้องทำต้องสร้างถึงจะ เพื่อหาเงินมาเลี้ยงตัวเองนะครับ สร้างเงินเองนะ ซึ่งในช่วงต้นต้นชีวิตจนถึงก่อน สามสิบเนี่ยก็ต้องบอกว่าทำงานค่อนข้างเหนื่อยนะครับ ตรงนี้ แต่ว่านะครับโดยภาพรวมของชีวิตเองก็บอกว่าเรื่องของการงานการเงินเนี่ย มันก็เป็นโอกาสนะ ที่จะเข้ามาหาเขาได้ง่ายมีคนคอยช่วยเหลือ support สนับสนุนอยู่นะครับแม้ว่าจะไม่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่า อาจจะให้ช่วยให้โอกาสแต่ว่าเราต้องไปทำต่อในลักษณะนั้นนะครับ แล้วก็จะมีนะครับเส้นวาสนาที่เกิดขึ้นเป็นระยะระยะอยู่นะ อ่าก็จะมีเส้นที่ขาดบ้างต่อบ้างนะครับแล้วก็มีเส้นที่ตกช่องหมดเปลืองตรงนี้ ก็จะเป็นลักษณะอธิบายถึงภาพรวมของชีวิตว่านะครับ โดยส่วนใหญ่ของมือนี้นะหาเงินมาได้นะครับก็มักจะใช้จ่ายหมดหรือว่ามีเหตุให้หมดไปอ่าเรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่นะครับ นอกจากนี้เองนะก็ต้องไปดูส่วนขยายนะครับคือเรื่องของโชคลาภในมือนี้เนาะ เส้นอาทิตย์นะครับเกิดขึ้นเป็นระยะสั้นๆขาดขาดหายหายไม่ได้ต่อไม่ได้ชัดเจนนะครับแล้วก็ ตัวของเส้นอาทิตย์เส้นอาทิตย์เองนะก็ไปตกช่องเสียหายแล้วก็ผิดหวังด้วย แสดงว่า เรื่องของโชคลาภเนี่ยก็ไม่ได้ดีแบบเต็มร้อยเต็มที่นะครับมีโอกาสนะที่จะเกิด ความเสียหายเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภด้วย ต่อไปลองไปดูเส้นพุธนะครับสำหรับเส้นพุธนะ จะเห็นได้ว่า เส้นพุธเนี่ยก็ไม่ต่อเนื่องนะครับเกิดขึ้นเป็นระยะแล้วก็ขาดต่อรวมถึงมีเกาะด้วยเพราะฉะนั้น สามารถมองได้ว่าสภาวะการเงินของมือนี้นะ ไม่ได้มีความต่อเนื่องนะครับอาจจะมีรายได้เข้ามาทำงานมีเงินใช้สักพักหนึ่งก็จะมีปัญหาเกิดการช็อตขึ้นหรือว่าเป็นช่วงเงินฝืดเคืองอ่าเกิดขึ้นเป็นระยะอยู่บ่อยๆซึ่งตรงนี้เองนะครับก็จะบอกได้ว่าเจ้าของมือนี้นะจะเป็นคนที่มีความสามารถในการบริหารจัดการยังไงเงินไม่พอเขาก็จะหาวิธีอยู่ให้ได้แล้วก็กลับมามีใหม่แล้วก็เงินไม่พอใหม่ก็บริหารจัดการใหม่จนกลับมาอยู่ได้ครับในลักษณะนี้ ซึ่งจะเห็นว่านะครับเส้นอาทิตย์เส้นพุธเส้นวาสนาสามเส้นนี้มันไม่ได้เกี่ยวเนื่องกันอย่างต่อเนื่องนะเพราะฉะนั้น อิทธิพลของ การส่งเสริมการช่วยเหลือของเส้นอาทิตย์กับเส้นพุธเนี่ยมันก็ไม่ได้ส่งเสริมเส้นวาสนาซะทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องของการเงินการงานในมือนี้ก็ถือว่าพอทำไปได้ครับมีมีกินมีใช้นะในลักษณะนั้น ถ้าจะมองเรื่องของการเติบโตก้าวหน้า การพัฒนาอันนี้ก็บอกว่าไม่ไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่ นอกจากนี้นะครับ เราก็จะมีเส้นอีกเส้นหนึ่งก็คือเส้นสีม่วงเนี่ยนะครับอ่าโซนนี้ โซนนี้จะเป็นเส้นกามารมณ์นะสำหรับเส้นกามารมณ์เนี่ยเขาจะบอกถึงเรื่องของความอยากต่างๆนะครับ ความอยากได้ความอยากมีหรือว่ากิเลสที่มีอยู่ในใจของเรานะครับว่า เราต้องมีนั่นเราต้องมีนี่ถึงจะรู้สึกดีถึงจะรู้สึกมีความสุขนะ และจะเห็นนะครับว่าเส้นกามารมณ์ตรงนี้จะมีทั้งเกาะนะครับที่เกิดขึ้นนะ แล้วก็ไปตกช่องหมดเปลืองด้วย ตรงนี้นะครับจะบอกถึงสภาวะของ จิตใจของเจ้าของมือเองนะ ที่จะมีเหตุนะครับที่จะต้องใช้จ่ายอยู่เสมอๆมีเรื่องให้ต้องใช้จ่ายเพราะฉะนั้น ทรัพย์สินเงินทองที่หามาได้เนี่ยก็มักจะหมดไปอ่า โดยสรุปนะครับกับคำถามที่ว่าจะเก็บเงินได้ไหมในมือนี้ หนึ่งนะครับก็ต้องบอกเลยว่า เรื่องของ วิถีชีวิตนะก็ต้องบอกว่ามีปัญหาเข้ามาอยู่เรื่อย สองเรื่องของการตัดสินใจกระบวนการคิดการตัดสินใจการกระทำอะไรพวกนี้ ก็ไม่ได้สมบูรณ์ดีพร้อมนะอ่าเรียกว่าไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะมีโอกาสเกิดปัญหาขึ้นได้ง่าย สามเรื่องของจิตใจเองนะก็ต้องบอกว่าจิตใจไม่ได้เข้มแข็งไม่ได้เต็มร้อย ส่วนเรื่องของรายได้นะครับการงานการเงินตรงนี้ อ่าก็ต้องบอกว่า มีกินมีใช้แหละแต่ว่ามันก็ไม่ได้ฟู่ฟ้าหรูหรานะทีนี้ มันมีเส้นนะครับกามารมณ์เนี่ยเข้ามาสัมผัสทุกเส้นเลยนะเขาเชื่อมโยงถึงเส้นกามารมณ์หมดเลยนะ แล้วก็ไปตกช่องหมดเปลือง อ่าตรงนี้ก็บอกนะครับว่า โอกาสที่จะเก็บเงินอยู่เนี่ยยากแล้ว ทำไมถึงยากนะครับ เพราะว่าเหตุและผลทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นชีวิตที่มีโอกาสจะเกิดปัญหาขึ้นได้อยู่บ่อยๆอีกทั้งกระบวนการคิดการตัดสินใจการวางแผนเนี่ยมันก็ไม่ได้ ไม่ได้ชัดเจนครับไม่ได้ชัดเจนไม่ได้ดูเด่นชัดแล้วก็จิตใจที่จะมีความอดทนต่อสู้กับปัญหาต่อ สิ่งที่เราต้องการสิ่งที่เราอยากได้อยากมีเนี่ย มันก็ไม่เข้มแข็งอีกเหมือนกัน อ่าส่งผลให้นะครับ ถ้ามันมีอะไรที่ต้องใช้จ่ายอะไรพวกนี้เขาก็มักจะใช้ไปหมดส่งผลให้เก็บออมได้น้อยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าจะมองว่าจะมีเงินเก็บไหม จะมีความมั่นคงไหมก็ต้องบอกว่า ยากหน่อยนะครับอ่า ต้องยากหน่อยเลยเพราะอะไรนะครับเพราะว่าเหตุผลทั้งหมดที่กล่าวมานะ ถ้ามือนี้มานะครับถ้ามือนี้มาหามาขอคำปรึกษาจริงๆเราจะช่วยแก้ไขอะไรได้บ้างนะ ก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นแค่แนวความคิดนะครับถ้าเขาทำได้ก็คือแก้ได้แต่ถ้าเกิดเขา ฟังปรึกษาพูดคุยกันแล้วแต่ทำไม่ได้ก็คือแก้ไม่ได้นะ อันนี้มันเป็นเหมือนกรอบนะครับกรอบเส้นทางที่เราต้องเดินไปถ้าเราเลือกที่จะเดิน หลบซ้ายนิดหลบขวาหน่อยอะไรพวกนี้มันก็อาจจะสบายขึ้นนะ อ่าทีนี้เรามาดูกันสิ่งที่จะช่วยคือหนึ่งเส้นชีวิตนะครับบอกอยู่แล้วว่าวิถีชีวิตเขาเนี่ย มันมีอุปสรรคมีปัญหาเข้ามาเป็นช่วงๆอยู่แล้วอันนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า ทำใจนะครับค่อยๆคิดค่อยๆแก้ปัญหาไปก่อนแล้วก็ ชีวิตจะค่อยๆนะครับเจริญเติบโตพัฒนาไปเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อยค่อยๆเก็บค่อยๆออมไปนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องบอกก่อนว่าชีวิตนี้จะต้องมีความอดทนนะครับ ต้องมีความอดทนให้ตัวเองนะแล้วก็รู้จัก เก็บรู้จักออมนะ อย่างน้อยๆมันก็ควรจะมี ลิมิตนะครับว่าขั้นต่ำควรจะเก็บได้เท่าไหร่นะครับเพื่อเก็บสะสมไปเรื่อยๆนะมีจังหวะก็เก็บก็เติมไปอ่าตามวิถีของเส้นชีวิต ส่วนเส้นสมองนะครับ จะเห็นได้ว่ามันมีเกาะเนาะ ก็บอกได้ว่าแม้ว่าตัวเองอ่ะจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อไม่ค่อยเชื่อไม่ค่อยฟังใครนะครับการตัดสินใจเนี่ยก็มักจะ เป็นคนที่กล้าเนาะกล้าทำอะไรเร็วเนี่ย ก็ควรจะเบรกเบรกนิสัยตัวนี้ลงให้มันเบาลงนะครับก็คือ ถ้าเกิดเราสามารถนะ พูดคุยอะไรกับใครได้ก็ลองนะครับขอคำปรึกษาพิจารณาพูดคุยกันดูว่า ถ้าเราทำแบบนี้มันจะดีไหมเราโอเคหรือเปล่า จะมีผลเสียหรือผลดีอะไรตามมายังไงลองก็ลองคิดทบทวนปรึกษาดูหลายๆรอบนะครับตรงนี้จะช่วยได้ สามนะครับก็คือเส้นใจจะเห็นได้ว่าเส้นใจเนี่ยจิตใจจะเป็นคนที่ เรียกได้ว่ามันเหมือนกับเปราะบางอยู่เบาๆนะอ่าตรงนี้นะสิ่งที่แก้ได้นะครับก็คือการฝึกจิตฝึกใจให้มีความเข้มแข็งมีความอดทนนะ ซึ่งถ้าเกิดเรามีสตินะครับเราจะรู้ว่าอันไหนมันควรไหนไม่ควรนะโดยเฉพาะถ้าเรามีเวลาให้มันเนี่ยตรงเนี้ย ฝึกน้อยๆอย่างสักน้อยๆวันละห้านาทีสิบนาทีสะสมไปเรื่อยๆนะครับมันจะดีขึ้นเองนะก็ต้องบอกว่าจะดีขึ้นเองแล้วก็ ถ้าเกิดใครนะครับมีเส้นใจที่ไม่สมบูรณ์อย่างเงี้ยก็ลองดูนะครับแนะนำว่าฝึกนะครับลองนั่งสมาธิลองสวดมนต์อะไรก็ได้อยู่กับอะไรสักอย่างหนึ่งให้มันนิ่งๆนานๆนะครับไม่ให้มีความคิดฟุ้งซ่านเข้ามา ตรงเนี้ย มันจะแก้ไขได้จริงๆนะครับเส้นใจคุณก็จะเปลี่ยนด้วยไอ้ความ เละอ่ะเรียกได้ว่าอะไรนะการเส้นที่กระจายนะครับเส้นที่กระจายไม่เรียบร้อยพวกนี้มันจะจางลงนะครับมันจะเข้มชัดขึ้นอ่า ตรงนี้ แล้วก็ สุดท้ายนะครับข้อที่สี่เลยก็คือความอยากในจิตใจเนี่ย มันส่วนหนึ่งนะครับเส้นเส้นกรรมอารมณ์เนี่ยที่มันไม่สวยเนาะส่วนหนึ่งก็จะเหมือนเหมือนกับว่าเป็นคนที่ มีความอยากหลายๆอย่างอ่ามันกระจายมันประเดประดังเข้ามานะ ตรงเนี้ยก็ต้อง สั่งจิตสั่งใจนะครับอะไรไม่จำเป็นจริงๆนะก็ต้องคุยกับตัวเองว่าเลี่ยงได้เลี่ยงหลีกได้หลีกงดได้งดเนาะ อันนี้ก็คือแนวทางแก้ไขปัญหาของมือนี้นะครับ ในสี่ส่วนที่เห็นอยู่ แล้วก็ ถ้าใครมีเส้นในลักษณะนี้นะ ก็คือ เส้นอาทิตย์นะครับ ที่ตกทั้งช่องเสียหาย แล้วก็ช่องผิดหวังตรงนี้ สิ่งที่คุณควรหลีกเลี่ยงนะครับ หลีกเลี่ยงเลยก็คือ การลงทุนต่างๆที่ใช้เงินไปร่วมลงทุนกับผู้อื่น หรือ การช่วยเหลือผู้อื่นด้วยเงินทุนนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ถ้าคุณทำไปคุณมีโอกาสที่จะไม่ได้คืนนะ อันนี้ก็บอก เตือนให้ทราบนะครับ โอเคสำหรับวันนี้นะ เราก็จะได้เห็นนะครับ เส้นในมือชัดๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเส้นชีวิต เส้นสมอง เส้นหัวใจ เส้นวาสนา เส้นอาทิตย์ เส้นพุธ ซึ่งเรา คัดออกมาเลยก็คือลอกเส้นต่างๆออกมาจากมือจริงๆเลย ให้มันเป็นลายเส้นนะครับ ให้มันเห็นได้ชัดเจนมากขึ้น เพื่อเป็นแนวทางนะในการศึกษาในการพิจารณา รวมไปถึงการดูการวิเคราะห์นะครับว่า เส้นแต่ละแบบเกาะแต่ละอัน ลักษณะเส้นต่างๆเนี่ยมันบอกถึงอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วก็พิจารณาออกมาเป็นคำทำนายได้ยังไง รวมไปถึงเมื่อมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้ว มันพอจะมีทางแก้ในลักษณะไหนนะครับ ก็จบแล้วนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับความรู้นะสำหรับเรื่องของการดูลายมือ ใครที่ชอบนะครับ ก็รบกวนช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย รวมไปถึงอย่าลืมกดแจ้งเตือนนะครับ เมื่อเรามีคลิปใหม่ๆ หรือว่าการไลฟ์สดที่มาแบบปุ๊บปั๊บนะครับ ก็ได้รับข่าวสาร แล้วก็มีส่วนร่วมกันเนาะ โอเคสำหรับวันนี้ก็ เรียบร้อย พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับ สวัสดีครับ
ใครที่ดูคลิปนี้อยู่ทีมงาน Nurse and Navy ขอกำลังใจหน่อยนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เวลาที่เรามีคลิปใหม่ๆ ทุกคนจะได้รับรู้กันนะคะ กดเลยนะคะ กดเลยนะ